โซโลกับซันจิ ถ้าโดนแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ น่าจะอยู่ที่เดียวกันเนาะ พวกนั้นนี่ไม่ไหวเลยจริง
ต้องทำให้ลำบากอยู่เรื่อยเลย
เป็นอะไรเฮ้ย อะไรอ่ะเจ็บนะเดี๋ยวสิปล่อยฉันนะ หมอนี่ทำไมแรงเยอะแบบนี้
บอกลากันสักหน่อยดีไหม วันนี้หล่อนจะต้องเป็นเจ้าสาวของฉันแล้ว
เอ๊ะ ฉันด้วยเหรอ ไงงั้นล่ะ
นามิก็หายไปด้วย
นามิ